แทน Happy Valentine Day จากสุดที่รักค่ะ Min älskling ดูซิว่ามีอะไรบ้างในนี้ โอ้ย หัวใจด้วย ลูกอมเหมือนเดิมค่ะ ในนี้ลูกอมเหมือนเดิม สวยงาม คุณสามี ดูซิว่าเขียนว่าอะไรในโน้ตนี่ โอ้ตายล้ม <laughs> ไม่ได้เขียนอะไรเลย Happy Valentine Day ค่ะทุกคน อันนี้จากสามีค่ะ อยู่อีกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ <laughs> แต่ส่งความรักมาให้ภรรยาและลูกๆทุกปีค่ะ นี่ค่ะทุกคนนึกว่าไม่มีการ์ดมาด้วย เขียนบอก Tack mitt hjärta för att du finns อ๋อ ขอบคุณครับที่รัก ขอบคุณที่มีคุณในชีวิตผมอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะสวยงาม เดี๋ยวให้ดูความสวยงามของเขา ว้าว มาช้ายังดีกว่าไม่มา <laughs> อู้สวยงามสวยงาม ทุกทีจะมาเป็นช่อเป็นบุเกต รอบนี้มาเป็นกระถางเลยค่ะ สวยงามมาก คุ้มกับการรอคอย นัดเราโทรมาตั้งแต่4 โมงเย็น 5 โมงก็แล้ว ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งค่ะ ที่เขามาส่ง เขาบอกจะส่งของส่งดอกไม้พัสดุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นร้านดอกไม้เนาะ บอกจะส่งถึง2 ทุ่ม ก็ก่อน2 ทุ่มอยู่นะคะ เราก็บอกเลิกงาน4 โมงเย็นหลัง4 โมงเย็นมาได้เลยค่ะ ที่ไหนได้มาเกือบ2 ทุ่มเลย นี่ค่ะ สวยงาม ไหนขอดูดิในกล่องนี้มีลูกอมใช่ไหมเหมือนเดิมหรือเปล่า เป็นลูกอมค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพื่อนๆ ลูกอมเหมือนเดิมจ้ะ ลูกอมเยลลี่เนาะ รูปหัวใจค่ะ หวานทั้งลูกอมหวานทั้งดอกไม้ <laughs> ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะวันวาเลนไทน์เนาะ มีความสุขในทุกๆวัน สุขในแบบของเรานะคะ แต่ถ้ามีโอกาสแสดงความรัก ความคิดถึง ความห่วงใยซึ่งกันและกันก็ให้รีบทำเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆวันวาเลนไทน์ของสะใภ้สวีเดนค่ะ คุณสามีส่งมาให้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย รอบนี้เป็นกระถางค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน Happy Valentine's Day ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay.